ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันกับน้องย้ายบ้านใหม่ ย้ายบ้านใหม่ ไปใบเตยวันนี้เราจะไปย้ายบ้านใหม่กัน บ้านใหม่อยู่ไหนเหรอคะพี่โฟกัส ก็มีทั้งหมดประมาณสามหลังที่จองไว้ เอ้ยไม่สิ ใช่ใช่สามหลังนั่นแหละ ที่ฉันจองไว้ เริ่มจากหลังแรกจะอยู่ที่ เอ่อ ไม่ นี่ไง เออ หลังแรกคือตรงไปอีก แป๊บนึงนะ หลังแรกก็ตรงไปจ้ะ ไม่อยู่ไหน ไม่อยู่ไกล นี่นี่หลังแรกอะในซอยนั้นน่ะ นี่ก็คือหลังแรกที่เราจะซื้ออะ นี่นี่เนี่ย นี่ไง ลงมาทัวร์เร็วๆ เร็ว เอิม แต่ว่า เอ๊ะ เหมือนห้องที่นี่มันจะเล็กไปเลยแฮะ จริงไหมใบเตย ห้องนี้มันเล็กมากเลยอะ เดี๋ยวไปดูหลังที่สองต่อกัน หลังนี้ฉันไม่เอา ฉันว่ามันไม่สวยอะ ใช่พี่หนูก็ว่ามันไม่สวยเหมือนกัน แถมบ้านมันหลังเล็กด้วย อยู่ได้แป๊บเดียวก็คงจะต้องย้ายหนีแล้วแหละ หลังต่อไปก็อยู่ที่นี่นี่แหละ เอ้ยไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก ตรงไป แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ มันจะอยู่ใกล้ๆที่แถวป้อมยากุซ่าน่ะ แถวๆแบบแก๊งยากุซ่าอยู่อ่ะ สีดำเหรอพี่ ใช่ใช่ นี่เลย เลี้ยวซอยนี้แหละ เลี้ยวนี่เลย แล้วก็ตรงไปอีก อยู่ไหนเนี่ยหนูอยากเจอบ้านใหม่สุดสวยแล้วนะเนี่ย บ้านหลังนี้เหรอ พี่ก็ว่ามันไม่ค่อยเท่าจะสวยเท่าไหร่นะ นี่บ้านหลังนี้ หลังมัน เอ้ย หลังก็ใหญ่ดีนะพี่ เอาบ้านหลังนี้แหละ ลองดูก่อน หลังนี้มันใหญ่จริงเหรอ อันนี้ก็คือตู้อะไรอะ มันก็ใหญ่จริงนะ แต่แบบว่าทำไมมันรู้สึกฉันไม่โอเคในบ้านหลังเนี้ย ก็เหมือนบ้านเราอะดูดิ มีทีวี มีโซฟา มีตู้เย็น อันนี้ก็ห้องน้ำ โอ้ มีเตียงโต๊ะนั่งด้วย บ้านหลังนี้หนูว่าโอเค เอาบ้านหลังนี้เลยนะพี่นะ ไม่อะ เหมือนพี่จะจองไว้อีกหลังนึงอยู่ หลังนี้มันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นอะก็เท่าบ้านเรานี่แหละ เอางี้ละกัน บ้านหลังนั้นก็คือ มันไม่ได้อยู่ไกลจากตรงนี้หรอก เดี๋ยวพี่พาไปดู น่าจะบ้านหลังนั้นมากกว่านะ หนูว่าบ้านหลังนี้นะพี่สวย แต่ก็ยังมีอีกหลังนึงที่เรายังไม่ได้ไปดูกัน มามาเดี๋ยวพี่จะพาไปดู รับรองว่าสวยงามแน่นอน บ้านหลังนี้หนูจะลืมหนูจะลืมบ้านหลังนั้นไปเลย เพราะว่าบ้านหลังนั้นมันก็ดูแบบไม่ได้สวยอะไรมากมายอะ อยู่ใกล้ๆซอยไอ้ร้านคาราโอเกะอ๋อ นั่นเหรอพี่ ไหน อ๋อ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ นี่แหละ นี่แหละ บ้านเนี่ยดีมากเลยนะ พี่จองไว้ในราคา เอิ่ม เนี่ยราคาประมาณหกล้านนั่นแหละ เดี๋ยวนะ หูยพี่คือมันหรูมาก หนูเอาหลังนี้แหละ พี่บอกแล้วว่าต้องเอาหลังนี้ หลังนี้มันสวยแล้วมันก็หรูด้วย เดี๋ยววันหนึ่งวันหนึ่งเดี๋ยวพี่เอารถเข้าจอดก่อน อ่ะ โอเค ลงมาลงมา นี่เลยเห็นไหมเขาแถมรถให้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็จะมีโซฟาให้นั่งด้วยดูสิ เนี่ยทีวีนั่งชิลพื้นคือแบบ นี่โต๊ะนั่งชิลมาก เราก็อยู่บ้านหลังเดิมมานานลองแบบซื้อบ้านใหม่ดูนี่เห็นไหม ตู้เย็นมีแถมนี่มีแถมทุกอย่างเลย มันก็จะมีหนังสือโต๊ะกินข้าว อยากอ่านหนังสือก็มาอ่าน อันนี้ก็คือห้องนอนเห็นไหมเนี่ย ก็ควรมานอนดู อยากมานอนก็มานอนนะห้องนี้ ไม่เอาหนูจะขึ้นไปดูข้างบนต่อ นี่ สะอาดพร้อมอยู่ขนาดนี้ บ้านหลังเมื่อกี้มันก็สวยแหละ แต่ว่ามันดูยังไงไม่รู้ ตรงเนี้ยก่อนจะเข้านอนก็ดูทีวีได้นะจะดูหนังผีระวังเสียวสันหลังแล้วกัน <laughs> โหพี่พี่ก็พูดอย่างนี้อ่ะ ดูหนังผีก็ต้องเสียวสันหลังอยู่แล้ว แต่อย่ามาเดินเล่นตรงนี้นะ มีหวังตกลงไปนะ ดูหลังผีหนังผีรับรองว่าเสียวสันหลังแน่นอน นี่ แต่ถ้าจะขึ้นมาดูก็ อย่าเอาอะไรขึ้นมากินแล้วกัน เดี๋ยวมดก็จะเจาะ มีกี่ห้องมีสองห้องโอ้ห้องสีม่วง ห้องพี่ชอบเลยอ่ะ ถ้างั้นพี่จะอยู่ห้องสีม่วงแล้วกัน นี่มองไปข้างล่างก็เห็นวิวทิวทัศน์โหสวยจัด แล้วก็จะเป็นเอ่อ ต่อไปห้องต่อไปก็คือห้องธีม นี่สีดำหุยสีดำก็เท่งั้นพี่เอาสีดำดีกว่าม่วงน้องนอนไปเลย ค่ะพี่ เดี๋ยวเราจะไปทัวร์ต่อที่นอกบ้านกันนะจ๊ะ มา เดี๋ยวฉันจะไปทัวร์ต่อที่นอกบ้านกัน ถ้าถูกใจแล้วคือ บอกเลยเอาบ้านหลังนี้ นี่มีที่นั่งด้วย อันนี้ก็มีที่นั่งอีก นี่ในน้ำมีสระน้ำให้พร้อม มีดอกไม้ให้พร้อมเลย ตกลงกับบ้านหลังนี้ ตกลงค่ะ เอาบ้านหลังนี้แหละ ตกลงเอาบ้านหลังนี้ของไปเก็บเลยจ้า ค่ะพี่ ไปวันนี้ไปกินข้าวนอกบ้านกัน ค่ะพี่ อ่ะอ่ะเอาละ คลิปนี้ก็คือคลิปละครสั้นนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Focus Channel ไว้เยอะด้วยนะคะ กำลังใจให้พี่แมวร่วมกับด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอิ่มอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้เราจะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามอีก บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ